พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ อันดับแรกขอ กำชับย้ำเตือน ตัวผมแล้วก็พี่น้อง ทุกท่านนะครับให้ ยึดมั่นยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆการที่เราได้ ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับ ทำให้การดำเนินชีวิตของเรา ในดุนยานี้เนี่ย เป็นบ่าวที่ ดีเป็นบ่าวที่ อยู่ในหลักการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรง ให้ มนุษย์นั้นได้ปฏิบัตินะครับในการดำเนินชีวิต พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ แน่นอนว่าถ้าเราดู โลกของเราทุกวันนี้เนี่ย ก็ต้องยอมรับประการหนึ่งว่ามัน เจริญไปไกลมากนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องของ คุณธรรมเรื่องของจริยธรรมต่างๆฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเรามองดูสังคมภายนอกแล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่า มุสลิมเราเนี่ยนะครับโดนท้าทายอย่างมากมายในสิ่งที่เป็นสังคม ของโลกเราทุกวันนี้ และที่น่าเป็นห่วงนั่นก็คือบรรดาเยาวชนของเราครับพี่น้อง บรรดาเยาวชนที่เขาจะมาทำหน้าที่ต่อจากเรา ที่เขาจะเติบโตมาแทนเรา ขนาดในยุคนี้ เขายังโดน ทดสอบหรือว่ายังเห็นสิ่งที่เป็นความท้าทายเนี่ยเยอะแยะมากมาย ฉะนั้นอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ย เราก็จะได้เห็น อะไรที่มันยิ่งกว่านี้อย่างแน่นอน ฉะนั้นสิ่งสำคัญ ที่เราจะต้องให้ความสนใจให้ความสำคัญก็คือ การสร้าง เยาวชน ให้ พร้อมในการที่จะไปต่อกรหรือว่าพร้อมในการที่จะเจอความท้าทายใหม่ๆในอนาคตข้างหน้า ฉะนั้นวันนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะนำเรียนกับพี่น้องเตือนตัวผมแล้วก็พี่น้องทุกท่านเนี่ยนั่นก็คือ เราในฐานะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เราในฐานะที่ มีประสบการณ์ชีวิตเราในฐานะที่วันนี้ ยึดมั่นในหลักเกณฑ์หลักการอิสลามเนี่ย ผู้ใหญ่อย่างพวกเราเนี่ยนะครับเราจะทำยังไงให้มันเป็นภูมิคุ้มกัน หรือเป็นเกราะป้องกัน ให้กับเยาวชนในการที่เขานั้นจะเติบโตไปเจอกับความท้าทายในอนาคตข้างหน้านี้ ข้อที่หนึ่งพี่น้องครับ นั่นก็คือ ความรู้อันนี้ขาดไม่ได้เลยครับความรู้ เราต้องสร้างเยาวชนให้มีความรู้โดยเฉพาะเรื่องราวในหลักการอิสลามที่ถูกต้อง หลักความเชื่อที่ถูกต้อง อันนี้สำคัญมาก นะครับฉะนั้นประการแรกเลยก็คือการที่เรานั้นจะต้องสร้างความรู้ ให้กับเยาวชนของเราในทุกๆด้าน เพราะเมื่อเวลาที่ไม่มีความรู้แล้วผลเสียก็จะตามมาอย่างมากมาย ผลเสียตามมาอย่างมากมายเลย ประตูที่อิบลิสใช้เนี่ยพี่น้องครับในการ ล่อลวงในการหลอก ลูกหลานของเราเนี่ยแน่นอนนั่นก็คือเรื่องของการทำให้ คนเนี่ยไม่มีความรู้ ไม่มีความรู้ ทีนี้พอเวลาไม่มีความรู้แล้วนี่เป็นเป็นขั้นตอนแรกเป็นประการแรกแล้วเนี่ยพอเวลาไม่มีความรู้แล้วเนี่ย เดี๋ยวสิ่งที่เป็นสิ่งที่ผิดหลักการมันก็จะเกิดขึ้นมา ชิริกเกิดจากอะไรครับชิริกแรกบนโลกใบนี้ ก็เกิดจากการที่ คนในยุคนบีนัวเนี่ย นะครับ ได้สร้างรูปคนดีขึ้นมาห้าคน วัสสุวะยาอูดยาอูกนัต ไอ้รุ่นที่เขาสร้างมาเนี่ย มันก็ไม่ได้เกิดชิริกหรอกเพราะ ก็เขารู้ว่าอันนี้เป็นเพียงแค่คนดี พอเวลาลุกต่อมาก็ยัง ก็ยังพอ ยังพอรู้อยู่ พอยุคต่อมายุคต่อมายุคต่อมาทีนี้ ความรู้ยิ่งหายยิ่งหายก็กลายเป็น ชิริกต่ออัลเลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเกิดการกราบไหว้เกิดการเลยเถิดขึ้นมา คำถามก็คือพี่น้องครับแล้วเราเห็น ว่าสังคมมุสลิมทุกวันนี้เนี่ยความรู้คือสิ่งสำคัญมากโดยเฉพาะเรื่องราวของหลักความเชื่อต่างๆเพราะไม่งั้นเนี่ยวันดีคืนดีเราก็ได้เห็นครับ คนแห่กันไปทำอะไรแห่กันไป ตักน้ำไปเชื่อว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆมากมายที่เห็นอยู่ พอวันดีคืนดีมาแล้วสิ่งที่เป็นภาพยนตร์สิ่งที่เป็นหนังที่เกี่ยวกับหนึ่งในสิ่งที่เป็นนาวากิดุลอิสลามก็คืออัสซิฮารูคือการทำไสยศาสตร์ ก็โผล่มาแล้ว แล้ววันนี้ถ้าสมมติว่าเราไม่มีความรู้ลูกหลานของเรา มันก็ หลุดออกไปจากสิ่งเหล่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องครับความท้าทายที่ลูกหลานเราต้องเจอก็คือเวลาที่มันเข้าไปเรียนในระดับมหาลัยเนี่ย มันจะเจอเพื่อนที่เป็นปัญญาชนทั้งนั้น และเพื่อนที่เป็นปัญญาชนเหล่านี้เนี่ยหรือแม้กระทั่งอาจารย์ที่สอนมันเนี่ย มันก็เจอสิ่งที่เป็นความท้าทายก็คือสิ่งที่เป็นกลุ่มสิ่งที่เป็นแนวคิดต่างๆที่ต้องจ้องจะทำลายอิสลามเสรีนิยมเฟมินิสต์สตรีนิยม อะไรต่างๆทำลายความคิดเหล่านี้ เขาก็จะเอาสิ่งที่มันเป็นความอะไรสิ่งที่ไปเจอมาเช่น เรื่องราวต่างๆในหลักการอิสลาม ที่จริงๆแล้วเรื่องราวเหล่านี้ มันถูกตอบโต้ไปหมดแล้วหรือว่าเป็นหะดีษดออีฟเป็นเรื่องดออีฟคำถามก็คือว่า เขารู้ไหมล่ะว่าเป็นดออีฟคืออะไรเขาไม่รู้ ไอ้เขาไม่รู้เอามาปั่นลูกหลานเราลูกหลานเราก็ไม่รู้พอไม่รู้แล้วก็เออ จริงเออใช่เออแบบนั้นก็กลายเป็นหลุดไปกับเขาเยอะแยะมากมายพี่น้องครับ เยอะแยะมากมายเลย ฉะนั้นด่านแรกเลยที่เราต้องมีให้กับเยาวชนก็คือความรู้ไอ้ตัวเราเองเนี่ยเอาละเราบอกตัวฉันเนี่ยไม่มีความรู้ไอ้ฉันเนี่ยทำงานไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายหรือว่าฉันไม่ใช่ครูฉันไม่มีวิธีในการที่จะสอนตัรบียะห์เด็กฉันไม่มี พี่น้องครับในยุคนี้ ค่ายก็มีเยอะแยะ โรงเรียนก็มี ค่ายก็มีโรงเรียนก็มี เราก็ใช้วิธีเหล่านี้ในการ ส่งไป ให้ครูบาอาจารย์ดู นะครับเนี่ยส่งไปต่างๆฉะนั้น ถ้าเยาวชนเราไม่มีความรู้ที่ถูกต้องและเราอยู่ปนกับสังคมที่มันเป็นพหุที่มันเต็มไปด้วยมากมายแค่เปิดจอทีวีมาก็เจอแล้วรายการนั้นความเชื่ออันนี้เรื่องความเชื่อต่างๆถ้าเขาไม่มีล่ะก็เสร็จครับ เสร็จ ฉะนั้นความรู้คือประการแรกที่สำคัญเลยครับพี่น้องที่วันนี้เราจะต้องช่วยกัน ทำให้เยาวชนของเราเนี่ยมีความรู้ให้ได้เยอะที่สุดเพื่อจะได้ไปต่อกรกับความท้าทายในอนาคตข้างหน้านี้ ความรู้ที่ถูกต้อง เชื่อเรื่องยินเชื่อเรื่องชัยฏอนให้ถูกต้องเรื่องไสยศาสตร์เชื่อให้ถูกต้อง เรื่องนั้นเรื่องนี้เชื่อให้ถูกต้อง ถ้าเกิด มันผ่านข้อนี้แล้วอัลฮัมดุลิลละห์พอเวลาเขามีความรู้เขาก็เหมือนกับเราเนี่ยแหละที่ถามว่าวันนี้เราแยกได้ไงล่ะวันนี้อิสลามอันนี้ไม่ใช่ก็เพราะเรามีความรู้ไง เราถึงแยกได้เราก็ต้องทำให้ลูกหลานเรามีความรู้อันนั้นทำให้เสียอิสลามนะอย่าไปยุ่งกับมันนะ ถ้ามีความคิดนะว่ามีแนวทางอื่นดีกว่าแนวทางนบีอย่าเชื่อแบบนั้นนะนี่ปลูกฝังเขาเขาก็อ๋ออันนี้เป็นของต่างศาสนิกไม่ทำไม่ยุ่งไม่เกี่ยวมีจุดยืนของเราอย่างถูกต้อง ประการที่สอง ประการที่สองเนี่ยแน่นอนพี่น้องครับการเป็นต้นแบบ การเป็นต้นแบบ การเป็นต้นแบบมีความสำคัญมากๆในการทำให้เยาวชนที่เติบโตมา เขาได้ รู้จักอิสลามหรือว่าได้รู้ทันสิ่งที่เป็นความชั่วในยุคปัจจุบันนี้ เพราะว่าเราอย่าลืมว่าชัยฏอนมันก็พัฒนาตามโลกอะครับพี่น้อง เมื่อโลกของเราทันสมัยด้วยกับ โลกโซเชียลต่างๆชัยฏอนก็ทันสมัยด้วยกับสิ่งนี้เหมือนกัน มันก็มากันมากันมากันพร้อมจะหลอกเหมือนกัน และมันทำงานตลอดด้วยเรื่องของเรื่อง ฉะนั้นการเป็นต้นแบบนี่สำคัญมากเท่านี้เราอยากได้เยาวชนที่ มี ความเข้มแข็ง ที่จะออกไปเจอกับบทท้าทายต่างๆบนโลกใบนี้ แต่ปรากฏว่าคนที่เป็นพ่อบ้าน ก็ยังไม่เคยปลุกลูกละหมาดซุโบฮ์เลย คนที่เป็นพ่อบ้าน ก็ไม่ได้ละหมาดให้ลูกเห็นเลย คนที่เป็นพ่อบ้าน ไม่เคยที่จะบริจาคให้ลูกเห็น ไม่เคยทำแบบอย่างดีๆอะไรไว้เลยพี่น้องครับอันนี้มันก็ยากเหมือนกันเนี่ย มันก็ยากเหมือนกัน เพราะอายะห์กุรอานที่ผมอ่านไปข้างต้นเนี่ยนะครับ กูอันฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารออันดับแรกคือเอาตัวเราเองก่อน คือเอาตัวเราเนี่ยให้พ้นจากไฟนรกก่อน หลังจากนั้นก็ทำให้ลูกหลานภรรยาที่อยู่ภายใต้การดูแลของเราเนี่ยเขาได้ปฏิบัติตามเหมือนกัน ละหมาด เหมือนกัน ใจทำซอดาเกาะห์เหมือนกันเราสอนให้เขาได้เห็นสิ่งเหล่านี้ สอนในเรื่องราวต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่เป็นความดีงามเป็นต้นแบบเหมือนกันให้เห็นว่าเมื่อเมื่อเวลาคนที่เป็นต้นแบบแล้วเนี่ย มันเป็นยังไงในการปฏิบัติต่างๆพี่น้องครับมันมีเรื่องอยู่เรื่องนึงอยู่ในหนังสือ สอนเด็กนะตัดบียะเอาลัด มีเด็กคนหนึ่งเขาโดน กอดีตัดสินว่าขโมยของ กำลังจะถูกตัดมือ จะถูกตัดมือเขาก็บอกว่าก่อนที่กอดีจะตัดมือฉันเนี่ย ฉันขอให้กอดีเนี่ยไปตัดมือแม่ฉันก่อนได้ไหม ไปตัดมือแม่ก่อนได้ไหม เพราะตอนฉันเด็กตอนฉันเด็กเนี่ย ฉันเคยไปขโมยไข่ข้างบ้านมา แล้วแม่เนี่ยจับได้ว่าฉันขโมยไข่มา แต่แทนที่แม่จะดุ จะตีจะว่า จะสอนเปล่า แม่ก็บอกยังไงรู้ไหมแม่กลับดีอกดีใจว่าเออลูกของฉันเนี่ย มันโตแล้วก็คือมันเริ่มทำอะไรที่ผู้ใหญ่เขาทำกันแล้วมันโตแล้ว อ่ามันโตแล้ว นะครับ เปรียบง่ายๆเหมือนกับสมมุติว่า มีคนจับลูกเรามาได้ว่าเนี่ยมันไปดูดบุหรี่ ไอเราแทนที่จะลงโทษใช่ไหมแทนที่จะตีลงโทษอ่ะหรือไม่ก็สอนก็ได้มันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เปล่าโอ้โหนี่มันโตแล้วนี่ภูมิใจมันโตแล้ว นี่แบบนี้ครับ นี่คือแบบอย่างที่เมื่อเราทำไปแล้วมันก็จำพอเวลามันจำมันเห็นมันโตมาแบบไหนมันก็ถ่ายทอดแนวคิดแบบนั้นส่งต่อให้กับลูกให้กับหลานของเราจนกระทั่งเราเห็นสังคมที่มันเละเพราะอะไรมันก็เป็นทอดๆไปอ่ะพี่น้อง เป็นทอดๆกันไปอ่ะ พอเวลามันออกจากบ้านไปวันหนึ่งไม่ได้คุมฮิญาบ มะกับมะกับป๋าก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ไม่ได้สอนด้วยไม่ได้บอกด้วย วันต่อไปมันก็เหมือนเดิมแหละครับ มันก็ออกไปแต่งแบบนี้แต่งเพราะก็ไม่เคยมีใครมาว่าไม่เคยมีใครมาบอก นี่ ฉะนั้นประการนี้สำคัญพี่น้องครับการเป็นต้นแบบ สำคัญมาก นะครับเพื่อที่เราจะได้เห็นว่าเนี่ย ต่อไปข้างหน้าเนี่ยลูกหลานของเรามันโตขึ้นเจอสังคมที่เลวร้ายกว่านี้อีกไม่รู้กี่เท่า ถ้าวันนี้เราไม่ได้เป็นต้นแบบให้มัน ไม่ได้เป็นต้นแบบให้รู้ว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิด พี่น้องครับ ยากครับ ยาก อ่ายากมากๆและพี่น้องก็เห็นว่าสังคมทุกวันนี้เนี่ยมันเอื้ออำนวยให้ให้ความชั่วเนี่ยมันเยอะ ใช่ไหมสมัยก่อนเวลาเวลาทำผิดอะไรต่างๆในโรงเรียนเนี่ยเขาก็ตีกัน ตีกัน ตีอ่ะคือตีกันไอ้เยอะแยะมากมายนั่นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแต่เขาก็ตีกันให้รู้ ไอ้เราก็โตมาแบบนั้นก็เป็นคนดีได้ปกติ แต่พี่น้องก็เห็นสมัยนี้ พอตีไปอ้าวเดี๋ยวเป็นเรื่องเป็นราวแล้วอ้าวเดี๋ยว เราก็เลยเห็นเด็กที่มันเกเรขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน ไอ้ตัวครูเองก็ปวดหัวเพราะจะไปลงโทษอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ เนี่ย ฉะนั้นประการที่สองพี่น้องครับการเป็นต้นแบบ ให้กับเยาวชนให้ลูกให้หลานได้เห็นพามาละหมาด พามางานมัสยิดมาฟังบรรยายอะไรต่างๆพามาในวันอีดซึมซับอิสลามให้ได้เยอะๆนะครับ ประการต่อมาพี่น้องครับประการที่สามก็คือเรื่องของทัศนคติความคิดต่างๆความคิดต่างๆประการนี้ก็มีความสำคัญมากที่เราจะสร้างเยาวชนไปเจอกับ ความท้าทายโลกอนาคตข้างหน้าเนี่ยทัศนคติเนี่ยสำคัญพี่น้อง สำคัญยังไงครับเช่น บางคน ลูกมันเรียนโรงเรียนนะนะ ไอโรงเรียนเขาก็ให้เต้นถ้าอ่านดูอา ก็ไม่เป็นไรอ่านดูอาส่งเสริมสิอ่านดูอา ไปอ่านกุรอานส่งเสริม อ่าส่งเสริม ทีนี้มันเต้นไง มันเต้นมันต้องแต่งตัวใส่นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆไอเราก็แทนที่จะบอกลูกบอกหลานว่าเอาละอย่างนี้มันมันทำไม่ได้นะมันไอ้นู่นไอ้นี่นะมันบอกให้เขาเห็นถึงความ ข้อเสียอะไรต่างๆเปล่า แล้วพอเวลามีคนไปเตือนไอ้เราก็บอกว่าเมื่อก่อนเราก็เต้น แต่ตอนนี้อัลลอฮ์ให้เรา มาอยู่ในแนวทางแล้วเนี่ยแล้วเราก็ใช้หลักความคิดแบบเนี้ย สอนเยาวชนทั้งทั้งที่มันคนละยุคคนละสมัยกันพี่น้อง ไอ้สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ย เขาก็เกเรกันไปทั้งนั้นแหละ แต่คำถามคือมีใครไหม ที่บอกว่าอ่ะปล่อยปล่อยไปก่อนเดี๋ยวเวลาโตแล้วมันก็เปลี่ยนเองมีซอฮาบะห์คนไหนไหมพี่น้องที่แบบว่าพอเวลาลูกทำผิดแล้วก็เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก เมื่อก่อนพ่อยังเคยกราบไหว้เจวิตเลยสมัยยาฮิลียะห์ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาแก้ทีหลังได้ อ่ะดื่มเหล้าเหรอไม่เป็นไร เพราะโอ้ยกว่าพ่อจะเลิกนบีมาบอกนี่หลายปีแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วท่านอุมัรอิบนุคอฏฏอบจะเฆี่ยนลูกตัวเองทำไมพี่น้อง ท่านอุมัรอิบนุคอฏฏอบเคยเฆี่ยนลูกเคยเฆี่ยนลูกชายตัวเอง อันเนื่องมาจาก บุตรชายของท่านสารภาพมาว่าเมื่อคืนโดนชัยฏอนปั่นป่วนจนกระทั่งดื่มเหล้าไปก็โดนเฆี่ยน อ่าโดนเฆี่ยนโดนตีหนักกว่าอีกคนหนึ่งด้วยโดนสองคนอีกคนโดนหนักกว่าเพราะ ในฐานะที่เป็นลูกของเจ้าของเอ่อคอลิฟะห์ก็ต้องโดนให้มันหนักกว่า เนี่ย แล้ววันนี้พอเวลาเราเห็นเยาวชนทำผิด อ๋อไม่เป็นไรหรอกเพราะเมื่อก่อนฉันก็เป็นแบบนี้เมื่อก่อน พี่น้องครับถามว่าเมื่อก่อนกับตอนนี้เนี่ยมันจะเหมือนกันไหม แล้วเรามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าถ้าวันนี้มีคนมาแจ้งความผิดลูกเราและเราไม่ทำอะไรเลย เช่นมาแจ้งเรื่องน้ำกระท่อมกัญชาอะไรต่างๆและเราไม่ทำอะไรเลยและเราก็อ้างแค่ว่าเมื่อก่อนป๋ายังดูเลยเมื่อก่อนป๋ายังทำเลย เรามั่นใจได้หรือหรือไม่ครับพี่น้องว่า อนาคตข้างหน้าอัลลอฮ์จะให้คนเนี่ยลูกของเราเนี่ย มันกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีเหมือนกับเราเรามั่นใจเหรอ ทั้งนั้นที่ต่อไปข้างหน้ามันต้องเจออะไรเยอะพี่น้องครับสถานการณ์มันแย่กว่านี้อีก เพราะในหะดีษนบีบอกว่าต่อไปข้างหน้ามันจะยิ่งเจอวันที่เลวร้ายกว่าเดิมหนักกว่าเดิมหนักกว่าเดิมหนักกว่าเดิมอีก ฉะนั้นพี่น้องครับทัศนคติแบบนี้อย่าใช้ เราจะต้องตักเตือนจะต้องบอกลูกหลานของเราเอาสุดความสามารถ ส่วนถ้ามัน จะ แวบไป มันจะ หนีไป อันนั้นก็คือสุดความสามารถของเราแล้วครับ คือสุดความสามารถของเราแล้วเราทำได้แค่นี้ครับ อ่าเราทำเราทำได้แค่นี้ เพราะเราต้องยอมรับประการหนึ่งว่าการที่เราจะเลี้ยงลูกของเราให้เป็นคนดีเนี่ยบางครั้งมีหลายปัจจัยครับ บางครั้งปัจจัยสำคัญก็คืออยู่ที่ทางนำด้วยพี่น้องเพราะเราก็เห็นใช่ไหม ว่า ลูกของคนที่เป็นคนดีหรือของใครก็ตามเนี่ย บางทีมันก็เละ อ่าบางทีมันก็เละ เหมือนหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกแล้วเราก็ได้ยินกันมากเลยก็คือ การงานของบ่าวคนหนึ่ง จะถูกตัดขาด ยกเว้นสามประการ หนึ่งซอดะกอฮ์ยาริยะห์สองอิลมุนยุนตะฟะอุบิฮิและก็สามวะลาดุนซอลิฮุนยะดะอูละฮู ไอคนที่อ่านหะดีษเฉยๆก็ไม่ได้คิดอะไรมากอ๋อ ทำสามอย่างนี้แล้วเนี่ยนอนกินผลบุญต่อเนื่องในกุโบ ก็คือซอดะกอฮ์ยาริยะห์ สร้างมัสยิดสร้างโรงเรียนสร้างสนามอะไรต่างๆที่เป็น ผลประโยชน์ของสาธารณะในสังคม บริจาคไปบริจาคไป สองอ่ะมีความรู้สอนคนอื่นไป เขาจะได้เอาความรู้ไปสอนไปบอกต่อเราก็ได้ผลบุญ สามลูกที่ดีขอดุอาให้ พี่น้องครับ ทำไมหะดีษบทนี้มันถึงได้เรียงกันรู้ไหม เพราะความยาก ของแต่ละข้อไง ข้อที่หนึ่งเนี่ยซอดะกอฮ์ยาริยะเนี่ยถามว่ามันมันมันยากตรงไหนไหมเปล่า ไม่ต้องมีความรู้อะไรเยอะครับมีตังอย่างเดียว มีตังเดียวก็อ้าวที่ไหนเอาบริจาคไป อ้าวซอดะกอฮ์ไปอ้าวให้ไปอันนี้คือง่ายๆเลยครับมีตังเราก็ได้แล้วซอดะกอฮ์ยาริยะ พอเวลาขยบมาเป็นข้อสอง ความรู้ ความรู้ ความรู้นี่ก็ยากครับเพราะสอนผิดนี่ก็เป็นเรื่องเหมือนกัน ไอ้มีความรู้สอน ถูกอัลฮัมดุลิลละห์ไอ้มีความรู้สอนผิดอ่าเป็นเรื่องเลยทีนี้ ไปสอนความผิดอันนี้จากซอดะกอฮ์ยาริยะห์กลายเป็นบาปยาริยะห์เลยเนี่ย ก็จะยากขึ้นมาก็คือต้องเป็นคนที่มีความรู้จริงๆถึงจะ สอนแล้วได้ผลให้คนไปปฏิบัติตามได้ สาม ลูกที่ดีขอดุอาให้ คำถามก็คือบางครอบครัวเนี่ย ลูกหกเจ็ดคนเนี่ยพี่น้องครับคนดุอาให้พ่อแม่เหลือคนเดียวก็มี ไอ้ไม่มีดุอาเลยก็มี นี่ไง มันถึงเป็นเรื่องยากที่ว่าข้อสามเนี่ยมันยากใครมีข้อสามข้อเนี่ยทำดุลินะสบายเลยครับ ทีนี้ไอ้หลักที่เราจะทำให้มันมีสามข้อทำยังไงอ่ะ มันก็วกกลับมาเรื่องที่เราคุยกันก็คือการเป็นต้นแบบนี่แหละพี่น้องครับเราทำได้แค่นี้จริงๆครับ ความรู้เราหามาให้ สอนลูกหลานของเรา การเป็นต้นแบบ ความคิดทัศนคติที่เราถ่ายทอดให้กับพวกเขาเนี่ย เราทำได้แค่นี้จริงๆส่วนเขาจะเอาไปต่อเนื่องเอาไปต่อยอดหรือ เขาจะเกเรอะไรต่างๆมันมีหลายปัจจัยเช่นไปเจอเพื่อนไม่ดีก็เละครับ นี่ ประการต่อมาพี่น้องครับประการที่สี่ ประการที่สี่ก็คือ อันนี้ต้องให้สังคมร่วมมือกันก็คือช่วยกันสอดส่องดูแล เพราะบางครั้งเราไปยึดคำว่าไม่ใช่ลูกหลานฉัน ไม่ใช่นี่ฉันไม่ใช่โน่นฉันเนี่ย แต่ถ้าวันนี้เราช่วยช่วยกันดูแลล่ะเช่น อ้าวฉันเห็นในลูกสาวบ้านนั้นมันไปกับคนนั้นคือแค่ไปบอกให้เขาให้เขารู้อ่าว่าเนี่ยมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะ ส่วนผู้ปกครองจะทำยังไงหรือว่าเห็นดีเห็นงามอะไรกับมันอันนั้นก็เรื่องของของแต่ละครอบครัว แต่เราช่วยกันสอดส่องช่วยกันดูแลช่วยกันเห็นเออช่วยกันแจ้ง ว่าอันนั้นเป็นแบบนั้นอันนี้เป็นแบบนี้อันนี้มันก็จะช่วยได้พี่น้องครับช่วยทำให้สังคมของเราความชั่วอะไรต่างๆมันก็จะลดลงไปหรือมีการระมัดระระมัดระวังกันมากขึ้น และประการที่ห้าก็คือการขอดุอา อันนี้คือ เรื่องหลักสุดๆเลย เป็นเรื่องเบสิกพื้นฐานสุดเลยก็คือการขอดุอาครับ ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ ลูกหลานของเรามันเติบโตมา มันมีอีมานมันมีความ แข็งแรงเข้มแข็ง ในสิ่งที่มันเป็นอะไรในสิ่งที่มันจะต้องเผชิญในวันข้างหน้า ฉะนั้นพี่น้องครับสิ่งที่ผมได้นำเรียนกับพี่น้องในวันนี้เนี่ย เพื่อที่เราจะได้เอาสิ่งเหล่านี้ไปสร้างเยาวชน ให้เขาเติบโตไปเจอกับอะไรไปเจอกับสังคมที่มัน เลวร้าย สังคมที่มันเลวร้ายลง นะครับมันไม่ได้ดีขึ้นพี่น้องครับมันเลวร้ายลง เพราะ ลำพังเราถ้าเราจะไปบอกว่า ไม่เป็นไรใกล้วันกิยามัตแล้วเดี๋ยวอัลลอฮ์ส่งนบีอีซาส่ง อิหมัมมะฮดีมาโอ้พี่น้องครับดูจากสัญญาณแล้วก็ยังอีกนาน ดูจากสัญญาณดูจากการเกิดอะไรแล้วยังอีกนานครับ ฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยคือสิ่งสำคัญเลย นะว่าวันนี้ สังคมเราเป็นสังคมที่เราไม่ได้เราไม่ได้อยู่ในสภาพที่โดนอัลลอฮ์ทดสอบหนักเหมือนพี่น้องปาเลสไตน์ไม่ได้เป็นแบบนั้นเราไม่ได้อยู่ในเหเร่ร่อนเหมือนชาวโรฮิงญาไม่ใช่แบบนั้นเราไม่ได้อยู่ในสภาพสงครามเหมือนเหมือนชาวซีเรียเหมือนชาวอิรักเหมือนเลบานอนอะไรต่างๆเปล่าเราอยู่ในสังคมที่วันนี้เป็นสังคมอีกหนึ่งสังคมที่พร้อมกันช่วยกันทำให้อัลกุรอานทำให้ซุนนะห์ของรอซูลเนี่ยมันขับเคลื่อนไปได้พี่น้อง ฉะนั้นวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้อที่หนึ่งก็คือ ความรู้ สอนให้เยาวชนได้รู้ให้มีความรู้ต่างๆในเรื่องนั้นมันผิดนะไอ้เรื่องนี้ไม่ใช่นะ ในเรื่องที่เราโดนทดสอบต่างๆรายล้อมเต็มไปหมดให้เขาได้เห็นความรู้ให้เขาได้มีความรู้ของเขา อาจจะไม่มีความสามารถเอาส่งไปเอาครูมาสอนหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับสองก็คือการเป็นต้นแบบข้อนี้สำคัญมาก การเป็นต้นแบบนี่สำคัญมากพี่น้อง อ่าการเป็นต้นแบบนี่สำคัญมากนะครับนี่ เพราะผมเคยเจออยู่กรณีหนึ่งสมัยตอนเป็นพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงค่ายอะนะ เอาลูกมาส่งเรียนเรียนหนังสือเรียนเรียนค่ายที่ค่าย พ่อเนี่ยพี่น้องครับโอ้โหห้อยเต็มเลยพระอันนั้นเต็มไปหมดเลยห้อยอ่าที่คอเนี่ยเต็มไปหมดเนี่ย มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนที่เป็นลูกมันก็มี อ่ามันก็มีทีนี้ไอเราจะไปตัดมั่วซั่วเดี๋ยวก็อ้าวเดี๋ยวเป็นเรื่องเป็นราวก็ต้องค่อยๆสอนค่อยๆเตือนกันไปแล้วสิ่งสำคัญก็คือ เด็กมันพร้อมฟังทีนี้มันก็ต้องไปเตือนผู้ใหญ่แหละว่าให้ให้เขาได้รู้อ๋อ เพิ่งจะมาเข้ารับอิสลามเมื่อไม่นานมานี้ผ่านการแต่งงานอะไรต่างๆก็กว่าจะแก้ได้ก็นานครับพี่น้องเนี่ยนานสอนให้เขาได้รู้ต่างๆในรูปแบบต่างๆพี่น้องครับชาวสลัฟเนี่ยเขาสอนลูกหลานของท่านอยู่ข้อหนึ่งเนี่ยสำคัญมากข้อนี้ เขาบอกว่าไงรู้ไหม เขาบอกว่าโอ้ลูกเอ๋ย อันใดก็ตามสิ่งใดก็ตามอะนะ ถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดมาให้กับเรา ต่อให้คนทั้งโลกนี้ขวางไว้ก็ไม่ได้ ยังไงอัลลอฮฺก็ให้เราเจอ และถ้าเกิดอัลลอฮฺไม่ได้กำหนดมาให้กับเรา ต่อให้คนทั้งโลกนี้รวมตัวกันเพื่อจะเอาสิ่งนั้นมาให้กับเรามันก็ไม่ได้ นี่คือคำสอนเรื่องกอดอกอดัรให้กับเยาวชนในยุคสลัฟเขาสอนกันแบบนี้ แล้วเวลาเยาวชนได้แบบนี้ไปพี่น้องครับ เวลามันไปเจอกับโลกกว้างที่เราเห็นอ่ะ อันนี้เราพูดแบบตามตรงเลยที่มันเกิดขึ้นในสังคมอ่ะ เวลามันอกหักมาอย่างเงี้ย คือเรื่องแฟนมันบาปอยู่แล้วแหละแต่ว่า เราพูดความเป็นจริงเลย มันอกหักมาล่ะ มันก็ไม่คิดอะไรมาก เวลามันสอบไม่ติดมันก็ไม่คิดอะไรมากเวลามันผิดหวังจากเรื่องนี้มามันก็ไม่คิดอะไรมากเพราะมันมีหลักที่เรา ยึดของเราอยู่ก็คือถ้าอัลเลาะห์ไม่ให้ยังไงก็ไม่ได้ แต่ถ้าวันนี้เราจะได้เดี๋ยวมันได้มาเอง นี่คือความละเอียดอ่อนอะไรต่างๆที่เขานั้นได้ บอกกับลูกหลานของเขานะครับเพื่อให้ออกไปเผชิญกับอะไร โลกที่มันอันตรายยิ่งกว่าเดิม แนวคิด ปฏิเสธศาสนามันก็พัฒนาของมันเพื่อจะทำให้คนมาอยู่กับมันแนวคิดเสรีนิยมมันก็พัฒนาของมัน พัฒนาของมันให้ได้รู้ว่าวันนี้ อย่าไปมีเลยการเรียกพี่ป้าน้าอาเนี่ยเพราะมันเหมือนกับเป็นอะไรมันเหมือนกับเป็น เอ่อเขาเรียกมันเหมือนกับเป็นเผด็จการทางความคิดเพราะ เวลาคนที่เป็นหลานเสนอความเห็นกับคนที่เป็นน้าเสนอความเห็นคนก็ต้องมาดูที่น้าเพราะหลานมันยังเด็กอยู่นี่เขาบอกแบบนี้ นี่เขาไปขนาดนี้แล้วครับพี่น้อง ไอ้ไอ้ล่าสุดระยะหลังมานี่ พ่อแม่นี่ไม่ใช่ไม่ได้มีบุญคุณอะไรหรอกทำให้เราเกิดมานี่มันมันขนาดนี้แล้วครับ และในวันนี้ลูกหลานเราไปซึมซับไอ้ความคิดแบบนี้มาล่ะพี่น้อง เป็นยังไง เนี่ยกว่ามันจะเข้าใจกันนู่นแหละรอมันมีลูกก่อนมันถึงจะเข้าใจ เนี่ยแบบเนี้ย นี่คือสิ่งที่สำคัญมากพี่น้องครับความรู้การเป็นต้นแบบหลักการอิสลามของเราเนี่ยสำคัญมากๆในยุค นี้ที่เป็นยุคที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายเต็มไปด้วยสงครามทางความคิด ที่มันเยอะแยะมากมายกลุ่มสตรีนิยมเขาก็พัฒนาของเขา ก็ทำไมล่ะผู้ชายทำได้ ทำไมเขาเป็นอิหมัมไม่ได้เนี่ยเขาก็ตั้งแง่คิดอะไรต่างๆไอ้ลูกหลานเราพอไม่มีความรู้ก็เออ ไอ้เราก็อ่านพ่อกับผู้ชายนี่ มันก็ทำให้ ลูกหลานของเราที่ความรู้ก็ไม่ได้ว่าเยอะเพราะขาดตรงนี้ไปก็อ่าหลงไปเชื่อเขาจนกระทั่งเดี๋ยวมีนะหลุดออกจากอิสลามหลุดออกจากอิสลามหลุดออกจากอิสลามก็มี ฉะนั้นพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะเตือนตัวผมเองด้วยแล้วก็พี่น้องในวันนี้ว่า นับวันสังคมมันยิ่งแย่ลงพี่น้องสังคมมันยิ่งแย่ลงครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะต่อสู้ได้นั่นก็คืออิสลามครับ ต่อสู้ได้ทุกยุคทุกสมัยยันกิยามัตเลย นะเพราะฉะนั้นยึดให้มั่นจับให้มั่นเลยแล้วก็สิ่งสำคัญเลยที่ไม่มีอะไรที่มันจะยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นก็คือการขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนที่เราขอกันในสุเราะห์ฟาติฮะห์แหละพี่น้องครับอิฮดินะซิรอตัลมุสตะกีมก็คือขอให้อัลลอฮฺทรงให้เราอยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรงเพราะฉะนั้น มันขอดุอามันสอดส่องมันดูแลบุตรหลานของเรานะครับสร้างความคิดสร้างหลักยึดมั่นอะกีดะห์ให้เข้มแข็งเพื่อที่ว่าวันที่เราตายไปแล้วเนี่ยพี่น้องครับ เราก็จะได้รับความดีงาม ทั้งความดีงามที่เราสอนพวกเขาและความดีงามที่เขาจะเป็นวะลัดซอและห์ขอดุอาให้กับเราอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะซีมลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุ อินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม